วิธีการเข้าใช้แอป A-Mobile ของธนาคารธกส.หลังจากเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนไปรับชมกันเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story ค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำวิธีการเข้าใช้แอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส.นะคะ นั่นก็คือแอป A-Mobile นั่นเอง มาเล่าให้ฟังกันสำหรับท่านใดที่เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วต้องการที่จะเข้าใช้แอปใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากค่ะ ไม่ต้องไปทำการเข้าใช้ใหม่ที่ธนาคารนะ สามารถทำเองได้ง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เวลาที่เราเข้ามาที่หน้าแอปของทางธนาคารหลังจากโหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราอะค่ะเข้าใช้ด้วยเลขที่บัญชีนะคะ และก็เป็นในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชน ให้เราเติม 2 ส่วนนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะกดถัดไปได้ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนที่ให้ยินยอมข้อมูลต่างๆนะคะ กับทางธนาคารเนี่ย เราก็ลองอ่านดูก่อนนะ ว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง แล้วก็จะเข้าไปสู่ในส่วนของขั้นตอนการส่งรหัส OTP มาให้นะคะ เราก็ใช้รหัส OTP นะคะ กรอกเข้าไป ในกรณีนี้เนี่ยคุณต้องจำรหัสเดิมได้ ซึ่งเราก็กดเข้าใช้แอปนะคะ ด้วยรหัส 6 หลักที่เราเคยใช้อยู่ เพียงเท่านี้ค่ะก็สำเร็จแล้วคุณก็สามารถเข้าใช้แอป A-Mobile ของธนาคารธกส.ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือมาแล้วนะคะ และไม่ต้องไปติดต่อที่ธนาคารด้วย สามารถทำที่ไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงสั้นๆสำหรับ BY Story ในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่านำมาแบ่งปันนำมาฝากทุกๆท่านกันสำหรับท่านใดที่จะต้องเข้าใช้แอปอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับวันนี้ค่ะคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ